ข่าวดีแชร์ได้
วันเกิดปีนี้แบ่งปันความสุข เห็นน้องอิ่มพี่ก็ดีใจ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ คลิปแห่งการคิดดีทำดีของคนคนหนึ่ง ถึงแม้ไม่ได้มีมาก แต่อบอวลไปด้วยความสุขตลอดทั้งวัน เพราะวันนี้คือวันเกิดของเจ้าของคลิป ตื่นเช้ามาด้วยความสดใส ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ แล้วเตรียมทำอาหารแจกขนมให้น้องๆ ในละแวกใกล้บ้าน
ที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งแต่วันนี้ตั้งใจมากๆหวังว่าเด็กๆจะชอบกินกันนะครับไม่รอช้าใส่มะเขือเทศต่อเลยคั่วไปคั่วมาสักพักหนึ่งจนได้ที่นะครับเราก็ทำการปิดฝาเพื่อที่จะได้สุกเร็วๆนะครับผ่านไปประมาณ5นาทีนะครับเปิดฝามาคือหอมมากๆทุกคนเราก็เทน้ำลงไปเลยนะครับและวันนี้เราจะใส่เลือดไก่ไปด้วยนะสำหรับขนมจีนที่เราใช้วันนี้เป็นเส้นแห้งนะครับน้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วใส่เส้นลงไปเลยครับจะบอกว่าสำหรับเส้นวันนี้ผมใช้ไปประมาณ15ถุงนะครับส่วนเด็กๆก็คือรอพร้อมกินแล้วนะวันนี้นอกจากขนมจีนแล้วเรายังมีขนมปีโป้สำหรับเด็กๆด้วยนะครับเวลานี้ขนมจีนและคนก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาเริ่มตักให้เด็กๆทีละคนนะครับขนมจีนที่ผมทำไม่รู้ว่าทุกคนจะให้ผ่านไหมแต่อยากจะบอกว่าผมตั้งใจทำมากๆและภูมิใจในฝีมือของตัวเองสุดๆไป
สำหรับ นะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ได้บุญอิ่มเอมใจ